สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก
Close Friend โคตรแฟน 3 โซจูบอม
ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กหนุ่ม 5 คนนะครับผมที่มีความฝันในการเป็นไอดอลที่เกาหลี แทนที่พวกเขาเนี่ยจะได้เดบิวต์แต่เขากลับโดนค่ายเท
너네 모두 쫓겨난다는 거야.
กูไม่ยอมอ่ะ แล้วพวกมึงก็ต้องไม่ยอมด้วย
ไหนๆเราโดนค่ายเทแล้วเราไปแหกกฎแม่งเลยดีกว่า ตอนที่เราอยู่ในค่ายเนี่ยเราไม่สามารถจะทำอะไรขยับตัวได้เลย
วันนี้เราจะไปแหกกฎกัน
เราไปเริ่มใจแตกกันที่กรุงโซลเนาะแต่ว่าเราดันไปตื่นที่ปูซาน
แล้วพอตื่นมานี่ก็มีแบบเหตุการณ์แปลกๆมากมายเลย อยู่ๆก็มีอาจุมมาที่ไหนก็ไม่รู้มาคล้องมือไว้
คนนี้เขาเป็นสัตว์อะไรฮะ
สัตว์สงวนฮะ
ไม่ใช่
ชีวิตนี้ผมแม่งยังไม่กินเหล้าอีกแล้ว
เป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจทำกันมาก แล้วก็สู้กันมากนะครับเพราะว่าถ่ายเหนื่อยจริง
ไปถ่ายที่เกาหลีตลอดทั้งเรื่องเลย
ๆ ภาพแรกที่เด้งมาเลยคือกินกระจูทะเล
ที่ปูซาน
เป็นอาหาร unseen ที่ผมไม่เคยอยากจะซีมันสักครั้ง
แต่ว่าเรื่องในกองมีเรื่องหนึ่งครับที่ผมอยากจะเล่า ระหว่างที่ผู้กำกับเขา brief เนี่ยมีเพื่อนผมอยู่คนหนึ่งครับ ฟังฟังอยู่ก็แบบอย่างเงี้ย
ฟังฟังอยู่แล้วมันทำไมวะ
สับประกบไป เอ้ย
รับทราบไงเข้าใจแล้ว
อยากเล่นเป็นพี่เอิร์ธบทเขาค่อนข้างที่จะกวนมาก
บทคุณแบบมันน่าเล่นมากเล้าอ่ะ
ๆพี่เอิร์ธอยากเล่นเป็นใคร
อีกบทหนึ่งที่ผมชอบก็คือบทของอู
เพราะว่า
เล่นกับนักแสดงเกาหลี
สวัสดีครับ อุ้ยแต่พี่เอิร์ธก็มีซีนกับนักแสดงเกาหลีเยอะนะอาจุมมา
ทีมงานคนหนึ่งบอกว่า เนี่ยตอนพวกเราพูดเกาหลีอ่ะเหมือนพูดแบบว่า สวัสดีครับ อย่างเงี้ย
너희들 모두
ในการร่วมงานกับนักแสดงเกาหลีก็เหมือนเราเห็นไอเดียในการแบบในการเล่นเวของเขาอะแบบว่ารู้สึกว้าวในหลาย ๆ ครั้ง
ที่เขาเป็นนักแสดงที่ค่อนข้างมีความสามารถเนอะแล้วก็มีประสบการณ์สูงเขาก็ช่วยในเรื่องของการ acting ผมด้วยครับ ถ้าซีนไหนที่มันจะออกมาดูดีดูโอเคก็ขอบคุณพี่เขาทั้งนั้นนี่แหละครับ พี่เอริเยปุสเนโร
เพราะว่ามันมีฉากหนึ่งที่
ครับ
คิดว่าแฟนๆ Close Friend โคตรแฟนน่าจะรอติดตาม ขอไม่บอกแล้วกันว่าเป็นอะไร แต่ว่ารับรองว่าถ้าทุกคนได้ดูจะรู้สึก
ตื่นเต้น ก็เพลงของพวกเราก็คือเพลงใกล้ขนาดนี้นะครับ คนแต่งก็คือ
พี่แทนลิปตานะครับผมกับพี่ข้าวเฟลโลเฟลโลนะฮะ
ไกลขนาดนี้ใครและเธอไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้รู้ไหมฉันคิดอะไรห้ามให้ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอกก็เธอคนน่ารักเลย
เป็นเพลงที่แบบมีความหมายน่ารักน่ารักนะฮะไว้สำหรับช่วงเวลาที่ใกล้กับใครสักคนหนึ่ง
ใช่ แล้วจริงๆในซีรีส์นี้ก็มีฉากที่พวกเราร้องเพลงนี้กันด้วยนะครับ
ขนาดนี้ใครและจะไม่หวั่นไหวไกลขนาดนี้ใจฉันคิดอะไรห้ามให้ฉันไม่ชอบเธอฉันคงทำไม่ได้หรอก
ห้ามมีแฟน
ทำไมเขาอยากมีเหรอ
ไม่ใช่ก็เพราะว่าความรักอะมันเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้ เอ้าแล้วพี่อยากแหกกฎหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าแต่ผมรู้แค่ว่าตอนนี้ผมมีแฟน
โปรโมทหาเซลล์
ยังไงพวกเราก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าดู น่าติดตาม มันมีอะไรที่แบบว่าร่วนนั่นแหละ ใช่
สนุกครับ
ไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้แน่นอน
ไม่ใช่แค่พวกเรา 5 คนนะที่ตั้งใจกับซีรีส์เรื่องนี้มากๆ
ทีมงาน
ใช่ทีมงานร่วมกับทั้งฝั่งไทยและฝั่งเกาหลีนะครับ อยากจะให้ซีรีส์เรื่องนี้ออกมาดีที่สุด
ยังไงก็ฝากด้วยครับ ที่แอปวิวนะครับผมเวลา2 ทุ่มทุกวันพุธนะฮะ
Close Friend โคตรแฟน 3 โซจูบอม
Walking on the bright highlight.